มื้อนี้อยู่ในชุดนอนคือเก่าเพราะว่า ตื่นมาแล้วช่วงนี้เป็นช่วงยังไม่เที่ยงนะคะ ยังไม่เที่ยงอันนี้เป็นช่วงเช้าค่ะพี่ๆค่ะบัดนี้ พอตื่นมาพอก็เลยเฮ็ดงานบ้านค่ะ เพราะว่าอากาศมันดีแล้วก็ ตื่นมาแล้วก็ อากาศดีทำงานบ้าน แล้วก็ได้สามีก็สั่งข้าวเพราะว่าเพิ่นหิวข้าว อืม แซ่บ อร่อยมากค่ะ พี่ๆค่ะ ผักไหมาสาใจคักร้านเนี่ย
แซ่บ พี่น้องแซ่บ
You ชอบไหมอ่าเวียดนาม food อ่ะ
Yeah, this very healthy
อืม
because we don't much always eat uh, enough green, you know, vegetables and here.
อืม กูดเนาะ
Mm.
นี่แหละ พี่ๆค่ะ
But it's not that fully food.
อืมก๋วยจั๊บอร่อย ปาดควันออกห่วยๆ แซ่บแซ่บแซ่บพี่ๆค่ะ นั่นไปดานังกับฮอยอันเนาะค่ะเนาะแต่ก็สามีเนี่ยแหละค่ะ เรา อันผู้ลังคนมันก็ว่า กินอาหารบ้านเพิ่นบ่แซ่บเด้อน้องพลอย หนูจะกินบ่ได้จังซั่นจังซี่ไปฮวดแล้วอู้ยพี่ๆค่ะ กินได้กินจนหัวโลกหัวโลน กินกินพี่ๆค่ะมันแซ่บอย่าว่าอาหารเวียดนามบ่แซ่บเด้อแซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ
บ้านนี้
เออ ไอ้ดอยฮอยอันกับเวียดนามน่ะ food อร่อยนะ
อืม
อืมพลอยน่ะพลอยกับสามีน่ะ มากินพี่ๆค่ะ บ่มีว่าไปหลายมื้อบ่บ่มีว่าบ่แซ่บแซ่บทุกมื้อ อืม
We ate almost every day banh mi.
แม่น
<laughs>
แล้วก็กินอ่ะบันหมี่บันหมี่ อืมบันหมี่ค่ะ
Fresh อร่อย
บันหมี่แซ่บอีหลี อ่ามาดามอะไรนะ มาดามอะไร แล้วก็ทูเลดี้
Queen, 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 Queen banh mi.
อ่า ควีน อ่าควีนบันหมี่แล้วก็ทูเลดี้
Mm.
ร้านใช่ใช่ร้านร้านที่พลอยไปกินน่ะอยู่เวียดนามน่ะ
Full อ่า
ที่ว่าอ่า ได้เมชมิชมิชลินด้วยนะพี่ๆแล้วก็ เหมือนแบบ good review ก็เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วยเนาะ อยากกินอาหารบ้านเพื่อนบ่แซ่บนะบัดนี้ก็เอาไป บัดได้แท้ บ่ได้กินเลย กับข้าวบ้านเพื่อนแซ่บพี่ๆคะสำหรับพลอยน่ะพลอยกินแซ่บอีหลีทุกมื้อเลย แล้วก็ไปร้านตามที่เขารีวิว ร้านที่เพิ่นรีวิวน่ะหม้องใดแซ่บเขาก็นั่ง Grab ไป Grab บ่แพงค่ะพี่ๆขาย Grab ถืกแฮงอยู่พุ่นน่ะ อยู่เวียดนามแต่ว่าอันถ้าได้จิว่าพ้อยพ่อสิกลับไปอีกเด้เวียดนามน่ะไปกินอาหารพื้นเพของเพิ่นน่ะก็แซ่บคือกัน พ้อยว่านะ
ค่ะพี่ๆคะกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนะคะก็เลยพากันมาเฮ็ดงานบ้านค่ะเฮ็ดงานบ้านกันต่อค่ะถึงแม้ลูกค้าจะออกไปนะคะเฮาก็เฮ็ดอยู่สิล่ะค่ะพี่ๆ สองสาม มื้อติดต่อกันนะคะอันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดปัดกวาดเช็ดถูทุกซอกทุกมุมเลยค่ะก็คือทุกครั้งเนี่ยที่ลูกค้าเข้าแล้วก็ลูกค้าเช็คเอาท์ออกนะคะเราก็จะ deep cleaning แบบนี้เป็นทุกครั้งเลยค่ะอันนี้ก็สิเป็นงานบงงานบ้านเนาะค่ะเนาะพี่รู้บ่ค่ะหลังจากที่พลอยได้มาอยู่หม่องนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางเฮ็ดบ้องเฮ็ดบ้านอยู่นี่เนาะค่ะแล้วหม่องที่พลอยอยู่นะคะหรือหนึ่ง challenge ของพวกเราเนี่ยก็คืออะไรรู้ไหมก็คืออยู่ใกล้ๆอ่ะมันมีที่จุดเผาถ่านนะคะแล้วทีเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้เผาเป็นประจำหรอกค่ะพี่ๆมันก็นานๆนะคะโอ้ยพี่ๆค่ะ <laughs> ลมแฮงมากๆเลยอ้ามาลอกันต่อค่ะอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้จุดบ่อยนะคะพี่ๆค่ะแล้วทีเนี้ยมันก็มาตามควันตามลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆจะเห็นลมแฮงนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีควันมานะคะช่วงกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดเตาค่ะแล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็คือไม่มีค่ะนานๆจะเปิดนะคะแต่ว่ามันบ่ได้บ่อยครั้งเนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังว่าแหละค่ะพี่ๆมันเป็นควันเนาะพลอยก็แบบว่าโอ้ยกลัวนะคะมันก็เข้าบ้านบางเทื่อจั่งซี้แหมค่ะจักจะว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางเทื่อก็สงสารนั่นอีกแล้วพี่ๆค่ะลมแฮงโพดนะคะโอ้ยโทรศัพท์พังเบิดแล้ว <laughs> เอ้านี่ล่ะค่ะบางเทื่อพลอยก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะมันก็เป็นอาชีพของเขาเนาะค่ะเนาะตั้งแต่สมัยยายพลอยอยู่นั่นน่ะพี่ๆเอ้ยยายพลอยน่ะเป็นภูมิแพ้เนาะเป็นมาแต่โดนแล้วล่ะบ่ได้มาพึ่งมาเป็นเนาะจ้าเลาเป็นภูมิแพ้บัดนี้เวลาควันมาจั่งซี้เลาก็ไอพี่ๆค่ะคือแบบว่าเลาอยู่บ่ได้น่ะพี่ๆเลาหายใจบ่ออกจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่ายายก็สอนก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกนางมันเป็นอาชีพเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดได้นานเท่าใดนะคะอืมเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะอืมพลอยก็เอออาสงสารนะคะก็บ่เป็นหยังค่ะพี่ๆค่ะทนเอาเนาะค่ะเนาะอืมแต่สามีเนี่ยตินี่ล่ะบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าสามีน่ะตอนแรกก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี่นะคะโอ้พี่ๆเอ้ยมันควันมันแฮงโพดน่ะมันเข้าบ้านพลอยน่ะบัดนี้เขาเป็นฝรั่งเนาะเขาก็บ่เข้าใจในจุดๆนี้ปานใดนะคะบางเทื่อข้อยก็โอ๊ยเห็นใจสามีเนาะค่ะเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดแต่ว่าเรานี่เราก็เอออดทนได้นะคะแต่ว่าสามีนี่ติพี่ๆค่ะเขาก็บ่เข้าใจในวัฒนธรรมตรงนี้ว่าจั่งใดเนาะพลอยก็ได้อาโอเคแล้วสิไปเว้านำเพิ่นดอกว่าเป็นจั่งใดต่างๆเออนั่นล่ะพี่ๆค่ะจักสิว่าจั่งใดเนาะพลอยก็เอ้ยเหนื่อยใจท้อใจนะคะมันบ่มีลมเนาะค่ะเนาะเออมันก็สิไปทางอื่นดอกควันน่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็มาทางบ้านเราเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดดดุบ่ได้เฮ็ดบ่อยนะคะพี่ๆโดนๆเลาก็สิเฮ็ดแต่ว่าลาควันนะคะมันเข้ามาในบ้านแต่ละเทื่อนี่ก็โอ้โซตายคือกันพี่ๆค่ะแบบมันควันจนให้เราเห็นเลยว่าแบบมันเข้ามาจั่งซี้นะคะเปลี่ยนประตูก็แล้วอิหยังก็แล้วมันก็ยังมีเล็ดลอดเข้ามาเนาะจ้ะเนาะคือจั่งว่าแหละมันควันเนาะมันก็เข้ามาตามรูน้อยๆน้อยๆมันเข้ามาเบิดนี่ล่ะพี่ๆค่ะโอ้ยเนาะอืม นี่แหละพี่ๆค่ะมาอัปเดตกันว่าหนึ่ง challenge สำหรับพลอยนะคะ ที่มาอยู่ที่นี่บางคนเนี่ยเพิ่นบ่ฮู้นะคะ จริง ๆ แล้วพลอยเป็นคนบ้านนี้โดยกำเนิดนะคะพลอยอยู่หมู่บ้านนี้โดยกำเนิดเด้อบ่แม่นคนทางอื่นแล้วมาอยู่ผู้ลางคนเพิ่นขึ้นมาจั่งซี้นะขับรถมาแถวบ้านพลอยเพิ่นก็สิถามว่าพลอยอั่นอันมาอยู่นี่โดนแล้วไปจั่งซี้นะคะผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะพลอยมาอยู่นี่พลอยอยู่นี่มาแต่กำเนิดเด้อค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวพลอยนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ ก็คืออยู่คุ้มคุ้มอ่าด้านล่างนะคะ แต่ทีเนี้ยเราขายที่ขายทางมาก็คือมาซื้อที่อยู่ข้างบนขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันกว้างขวางแล้วก็ไกลคนด้วยนะคะ ไม่วุ่นวายนะพลอยก็เลยมาซื้อหม่องนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพลอยก็เว้าบ่ได้ปากบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอันที่ที่เขามาอั่นก่อถ่านอันเฮ็ดถ่านนั่นเขาเฮ็ดมาก่อนเฮาเนาะค่ะเนาะเขาอยู่มาก่อนเฮาเฮาก็ต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้นะคะ ทีนี้สิไปอันนั้นไปอันนี้มันก็บ่ได้เนาะมันก็เป็นเรื่อง sensitive นะคะ แล้วมันก็เป็นอาชีพเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอันโดนบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อจั่งซี้นะคะเพิ่นเฮ็ดนานๆเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเออแต่ว่ามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆค่ะ แต่ว่าก็อยู่ได้เห็นใจหมู่เลาอยู่ค่ะ คนที่เขาเฮ็ดอาชีพเนาะจ้ะเนาะเอ้าบ่เป็นหยังดอกค่ะก็สิพยายามอะลุ่มอล่วยกันไปนะคะสามีฝรั่งนะคะพลอยก็สิเว้ากับเพิ่นค่อยๆเว้าค่อยๆนี่กันไปค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้โกรธบ่ได้หยังดอกค่ะ เอานี่แหละพี่ๆมาทักทายกันนะคะ มาระบายให้กันฟังนะว่าเฮาก็หนักใจบ่ก็หนักใจคือกันเด้พี่ๆค่ะ เอ้าเดี๋ยวจั่งใดมาเว้ากันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะวิดีโอนี้มันสิเบิดเวลาแล้วพี่ๆเอ้ยนะคะก็เมื่อยคือกันล่ะเมื่อยแอ้แล้นะคะ เมื่อยใจนำ <laughs> มันบ่แม่นเรื่องอื่นเด้พี่ๆมันเป็นเรื่องนี้ล่ะที่มันยังแก้ไขปัญหาบ่ได้แล้วก็คาราคาซังกันอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้มีปัญหากับเพิ่นเด้พี่ๆค่ะบ่เคยเว้าปัญหานี้จักเทื่อเลยเนาะแต่ก็มีครั้งนี้ล่ะที่ว่ามันแบบควันแรงนะคะ แล้วก็เข้ามาในบ้านแบบสุดขีดเลย <laughs> เอานะคะ จนตันดังเบิดเนาะอืมนี่ล่ะเอ้าพี่ๆคะจั่งใดจั่งหนึ่งก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เด้อนะคะ แต่ว่าอย่าแรงนะคะ วิดีโอนี้บ่มีดราม่าเนาะจ้ะเนาะงดดราม่าแต่มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆนะคะ พี่ๆคะก็จั่งใดจั่งแหน่ก็สิมาอัปเดตกันเรื่อยๆดอกจ้า นี่ล่ะบรรยากาศแถวบ้านก็สิเป็นประมาณนี้ถ้าบ่มีควันบ่มีหยังเนาะมันดีเด้บ้านพลอยน่ะแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวมันมีควันมาแต่ละเทื่อพู้นควันเพิ่นอยู่พู้นน่ะ อันทางพู้นน่ะนะคะ แต่มันก็มาตามลมเนาะพี่ๆมันก็บ่ได้ใกล้เฮาดอกมันก็ไกลอยู่จ้าเอาล่ะค่ะวิดีโอนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังซื่อๆเนาะจ้าเนาะถ้าพี่ๆมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายจ้า